จะได้อะไรล่ะไปเชียงราย นักข่าวกับประชาชนพยายามจะถามว่าแก้ปัญหาน้ำกกยังไง เดินหนีไปเลย ไม่ตอบน้ำกกปนเปื้อนสารพิษ เจรจากับพม่าหรือยัง เจรจากับต้นน้ำหรือยัง ไม่ตอบใดๆ
จะตอบได้ยังไงล่ะ
อืม
น้ำกกมันอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
น้ำกกไหลลงน้ำโขงนะคะ
ไหน
น้ำจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ลงน้ำโขงนะคะคุณหนูคะ
แล้วแล้วน้ำกก น้ำกกนั้นมาจากแม่น้ำสายหรือเปล่าวะแล้วน้ำกกมันออกมายังไงวะแล้วน้ำสายมันคือตรงไหนวะแล้วน้ำโขงมันใหญ่กว่าแล้วกกกับกกใครกก
อืม แล้วใครกบกับใครวะ
แล้วใครกกกับเมื่อคืนกูก็เพิ่งกกกับผัวอยู่เอาทีนี้ว่าใครมากกกับใครวะเออก็คุณหนูก็มีสมองแค่นั้นไง
<laughs> เออ
เออพอเขาถามเรื่องน้ำกกอีนี่บอกว่าเมื่อคืนกูยังกกกับผัวหรือยังวะเออมึงเอาวันวันนี่มันจะเอาสมองไว้ตรงส่วนไหนเอานอนขานอนก่ายผัวอยู่เอาผัวนอนก่ายขาอยู่ขณะเดียวกันมึงจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้น้ำกกมันเป็นอย่างไรสารพิษมันปนเปื้อนมึงจะแก้ยังไงเออ
อืม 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 เออ อ่า
มา
ใดๆก็ตามเปิดสภามาขอนิรโทษกรรมก่อนเลยได้ไหมคะ
เอ้าอีนี่วันก่อนลักหลับนิรโทษกรรมเหมือนกันเหมาเข่งตอนยิ่งย้อยแซ่อวยอ่ะ
อืม
อีนี่พอกาสิโนมึงถอยมึงเสือกเอานิรโทษกรรมอีกละ
อืม
เออได้ข่าวว่าไอ้พวกเสื้อส้มไม่เงียบเลยนะ
ชอบไง
เฮ้ยอีห่าพวกนี้เนี่ยกะไว้นิรโทษกรรมตัวเองด้วยสิเห็นไหมสภาเนี่ยก็เป็นที่พึ่งไม่ได้นะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็เป็นที่พึ่งไม่ได้อย่างนี้ไงเขาถึงแบบว่าเออเรียกร้องหาปัจจัยอื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไงไม่มีใครเรียกร้องที่จะให้และทหารอย่าออกนะอย่าออกเด็ดขาดนะอย่าออกเดี๋ยวเข้าทางมันอย่าออก
อืม อืม
ปิดประตูเลยอย่าออกเด็ดขาดทำไมล่ะกระบวนการกลไกในคอรมอมันยังสามารถไปได้แค่พวกคุณเนี่ยมีสติความคิดความรู้ความสามารถถอดสลักตัวเองออกไปเมื่อตัวเองเป็นฟืนก็ถอดฟืนออกจากกองเพลิงนั้น ถามว่าสักคำหนึ่งเนี่ยลองดูซิว่าคุณหนูตุ้งติ้งทำผิดหรือไม่ผิดสมองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกันมาทั้งนั้นแล้วเนี่ยกี่กระทรวงกันแล้วเนี่ยคิดออกไหมว่าผู้นำประเทศทำผิดอะไรบ้าง ข้อหากบฏข้อหาเนี่ยเกี่ยวกับเอาความลับของชาติไปขายเนี่ยขอโทษนะคะไม่ต้องไต่สวนค่ะทำไมล่ะมันผิดทุกประตูรูไหนล่ะที่จะต้องไปนั่งไต่สวนน่ะในเมื่อเนี่ยคลิปทั้งดุ้นนั่นน่ะมันกลายเป็นเนี่ยและตอนนี้พยานก็คือฮุนเซนก็บอกแล้วว่าคุยกันจริงและพยานอีกคนนึงก็คือตุ้งติ้งสดิ้งสีซึ่งก็บอกจริงว่าคุยจริงสรุปมึงคุยกันจริงสองคนแต่อเจนดาคือข้อมูลที่คุยเป็นยังไงขายชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงผิดเต็มประตูไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในเรื่องกันว่าจะไต่สวนตรงไหนล่ะเออ
อืม ผิดก็ไปขึ้นศาลสิครับไม่ไม่ไม่ใช่มาชุมนุมเรียกทหารมารัฐประหาร
เขาก็รออยู่นี่ไงศาลเขารับแล้วนี่ไงเออรับไม่รับเนี่ยแต่เขารอสองสามวันเนี่ยเออส่วนที่กูชุมนุมเนี่ยก็คือว่าลากมึงซึ่งเป็นคนหน้าด้านเนี่ยออกมาเสียไง
อืม อืม